ช่วงเนี้ยสนับสนุนโดย Head and Shoulder Happy เมื่อศีรษะไร้รังแค เครื่องนอนทิวลิปหลับสบายสไตล์ทิวลิป
กลับเข้าสู่รายการฮาจะเกร็งครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้นะครับเราภูมิใจเสนอเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสีสันและความบันเทิงนะครับกับเรื่องสาวน้อยคาเฟ่ไปพบกับนางเอกของเรื่องซาร่า อย่าพึ่งตลกแม่ออกมาถึงโอ้หนูชื่ออะไรนะคะ
หนูชื่อนิดาค่ะ
ชื่อนิดาเหรอคะโอ้แล้วแล้วทำไมดูหน้าตาเศร้าๆอะคะมันเป็นอะไรเหรอคะ
เพราะว่าคุณคุณป้าหนูอะค่ะ
ครับ
เขาเปิดร้านคาเฟ่
โอ้เปิดคาเฟ่แล้วไง
ค่ะแล้ว แล้วทีนี้เอ่อคนที่เต้นในร้านคุณป้าเขา สวยมากแล้วเขาโดนซื้อตัวไปอะค่ะ
โอ้เหรอ
แล้วแล้วตอนเนี้ยร้านคุณป้ากำลังจะแย่
จะเจ๊งแล้วใช่ไหมสมน้ำหน้า
ค่ะ
แล้วคุณป้าอยู่ไหนอ่ะ
คุณป้าอยู่ที่คาเฟ่
จริงป่ะแล้วตอนนี้คาเฟ่เปิดยังครับ
คาเฟ่ยังไม่เปิดเพราะยังกลางวันอยู่
โอ้เล่น innocent เป็นด้วยนะ
ค่ะ พี่พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อวิลลี่
พี่วิลลี่รู้ไหม
ว่า
หนูอะสงสารป้าหนูมาก
จริงเหรอทำไมอะครับ
หนูอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลป้า
อืม
ถึงตัวหนูจะเป็นนักเรียนแต่ใจหนูก็เป็นนักร้อง
ใจหนูเป็นนักร้องดูจากสภาพของน้องแล้วพี่ว่าน้องไม่สามารถร้องสามารถเต้นได้เลยเต้นเป็นเหรอ
หนูเต้นเป็นอย่างพินาศเลยพี่
จริงเหรอ
หนูไม่อยากจะโชว์แล้วหนูไม่อยากจะอวดแต่ใจหนูก็อวดแล้วเพราะปากหนูบอกไปแล้ว
พี่เป็นห่วงพี่เป็นห่วงอีกสามตัวที่จะออกมาเหลือเกินเพราะน้องเล่นฮากว่ามันเยอะเลยอ่ะ พี่ห่วงจริงๆเลย
พี่พูดแบบนี้แสดงว่าพี่ไม่เชื่อว่าหนูเต้นเป็นร้องเป็น
ไหนไหนลองดูสิ
พี่ไม่รู้หรอหนูอยู่โรงเรียนเพื่อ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 นๆกรี๊ดหนูเลยนะ
อ่ะมา กรี๊ดเลย
เพราะว่าหนูเป็นดาวของโรงเรียนค่ะแล้วเขาให้หนูเป็นนักเรียนดีเด่น
อ่ะอย่างนั้นไหนลองโชว์สิอ่ะเดี๋ยวพี่ร้องให้พร้อมอย่างหนึ่งสองสามตาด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 า
เพราะหนู พร้อมอ่ะ
เป็นครั้งแรกในรายการฮาจะเก่งของเราที่มีคนบ้ามาออกครับ ไม่น่าเชื่อเลยโอ้ยหนูเต้นใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
เออตะกี้นี้พี่นึกว่ามีพยาธินะเราว่าเต้นได้ขนาดนั้นเลยโอ้ยอย่างนี้ก็สามารถช่วยป้าได้นะพี่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าป้าหนูไม่ยอมให้เป็นค่ะเพราะว่าป้าหนูอะอยากให้หนูเรียนหนังสือหนูเรียนภาษาอังกฤษได้เกรดสี่เลยนะคะ
โอ้เรียนภาษาอังกฤษเกรดสี่เลย
หนูเรียนเก่งมากแล้วเพื่อนๆจะชมหนูว่าหนูเป็นคนที่หน้าตาดีมากด้วย
เพื่อนๆเขาเห็นใจนะ
เดินไปเนี่ยเพื่อนๆกรี๊ดเลย
เพื่อนๆกรี๊ดเลยเหรอ
แบบนี้
มันทำได้ใจจริงๆเลยอ่ะ หนูหนูน่ารักมากเลยในระหว่างที่หนูเตรียมตัวอยู่นั่นเองคุณป้าทาทาของน้องเขาก็ขับเข้ามาในบ้านอุ้ยป้ามารีบแต่งตัวเร็ว
บอกป้า บอกป้าไม่ได้
อ่ะ โอ้โห เฮ้ยปิดปิดปากก่อน
นี่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ อันนี้เรียกว่าบางๆ ชิวๆ
คุณป้าครับ คุณป้าครับผมผมสงสัยว่าคุณป้ารอดมาได้ไงในในระหว่างที่วินมอไซค์มามองไม่เห็นทางนะนั่นน่ะ
มันแหลมอ่ะ มันทรงใหม่อ่ะ
คุณป้า
ย้ำแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะเนี่ย
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ทาทา ถ้าพูดตรงๆเนี่ย มีใครเจ็บบ้างไหม
ทำไมเหรอครับ
ก็ต้องมีเสียใจบ้างก็เพราะเป็นผู้หญิงก็ร้องไห้เสียใจบ้างเวลาถูกทิ้งอะ หายเลย มันโกรธใครวะเนี่ยเฮ้ย
อารมณ์วีนคุณคุณป้าคุณป้าทาทานี่เป็นเจ้าของคาเฟ่เหรอครับ
อืม ใช่แล้ว
ครับ
วันนี้ก็ขับรถมาสบายเลย
นี่ทำไมรวยมีตังเปิดคาเฟ่อะเขาเนี่ย
นั่งมอเตอร์ไซค์คันนี้
ครับ
มันประหยัดสุดๆเลย
จริงป่ะ
มีเงินเก็บเพราะว่าเนี่ยมันเป็นระบบหัวฉีด
มันเป็นระบบหัวฉีดประหยัดน้ำมันสุดๆก็เลยมีตังเหลือไปเปิดคาเฟ่แต่แต่ดีไซน์เขาเท่มากเลยนะดูดูแล้วดีไซน์สปอร์ตแล้วก็เท่โดนใจมากๆเลยครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง อืมมันเท่นะ ไฟอะไรไม่รู้กลมกลม
ตายแล้วดิ
ดีไซน์จากญี่ปุ่นเนี่ยชอบอ่ะ
ชอบเลยใช่ไหมครับเออ
เอาเอารถไปเก็บ
ไอ้นี่ขโมยของ เดี๋ยวนี้ลูกน้องแอบขโมยของด้วยเหรอครับ
มันไม่บอกกันเลยว่ามันจะทาฟันขนาดนี้ นี่รวยอ่ะเมื่อก่อนรวยมากนี่รู้ไหมว่าถือกระเป๋าอะไร ได้ กระเป๋าหลุย กระเป๋าหลุย
ดีนะว่าเด็กๆเขาอารมณ์ดีวันนี้เดี๋ยวก่อนเป็นเจ้าของคาเฟ่เนี่ย
กระเป๋าหลุย ใช่
ร้องเต้นได้หรือเปล่า
ตอนที่อายุสักสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยเป็นดาวเลย
เป็นดาวซินโดรมเหรอ
เดี๋ยวนี้มันเอามุกเด็กมาเล่นด้วยนะ ถ้าเด็กไม่ช่วยมันตายเลยนะเนี่ย
ตะเกียมาบิ้วไว้ก่อนแล้วโชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหมว่าสมัยสาวๆมีเสน่ห์ขนาดไหนเป็นดาวเนี่ย
ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่ จริงๆแล้วเป็นเป็นป้าที่เรียบร้อยเพราะต้องสอนเด็กๆเขา
เออ
หายเลย เรียนอยู่โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนโกวิทธำรงเสาธงขี้เมี่ยง <laughs> ป้าทำมองอะไร
สวย